สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่แจงสาวบ้านป่าในอเมริกาค่ะ ที่นี่รัฐวอชิงตันนะคะ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ สิบแปด เดือนมกราคมแล้วนะทุกคน แป๊บๆครึ่งเดือนแล้วค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนาะ อืม นี่นะคะ วันนี้นะคะมีแดด เมื่อวานก็มี วันนี้ก็มี แล้วก็ข่าวดีค่ะ น่าจะมีถึงอาทิตย์หน้านะคะ ถึงวันพฤหัสนะ ตามที่พวกแจงดูพยากรณ์อากาศนะคะ ทุกคนตรงเนินสูงๆนี้นะคะ นี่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  เนินสูงตรงนี้นะ มีบ้านคนนะคะ มีบ้านคน แล้วก็ข้างหน้าที่เห็นเป็นมีแสงส่องตะกี้เนี่ย ถ้าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายจะเป็นสะพานนะคะ แต่แจงไม่กล้าไปคนเดียวตรงนั้นนะคะ ได้ยินเสียงน้ำไหลไหม มันใกล้สะพานแล้ว เอาไว้โอกาสหน้านะคะ คราวหน้าเนาะ ให้ให้คุณจรพาแจงมาดีกว่านะคะ เพื่อความปลอดภัย นี่ทุกคน ป่านี้ยังอุดมสมบูรณ์มากนะคะ อันนี้เป็นที่ของของคนอื่น บ้านเขาอยู่ตรงนู้นนะ เห็นบ้านเขาไหม เป็นสีส้มๆนะคะ นี่นะคะ แจงก็อยากออกมาเดินนะคะ ปรับเปลี่ยนพลังงานนะคะ ทุกคน อยู่แต่ในบ้านมันก็อุดอู้นะ ทุกคน เอาจริงๆมันอุดอู้ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็น เป็นหนอง เป็นเวทแลนด์ค่ะทุกคน เห็นไหม มีน้ำ มีอะไรป่าอุดมสมบูรณ์มากนะคะ มีแสงแจงก็โอ้ได้โอกาสนะคะ รีบออกมาเลย เมื่อวานนี้ก็ไปทำธุระในเมืองนะทุกคน นี่นะคะ วันนี้ไม่มีอะไรค่ะ พาชมธรรมชาติในป่านะคะ นี่บ้านเขา <laughs> เห็นไหม เห็นไหมเนาะเนาะ จะเห็นนะคะ เป็นสีแดงๆช่วงนี้เห็ดไม่มีนะ พาส่อง พาชมธรรมชาติเฉยๆ ดูมอสมีความสุขนะคะ อยากจะพูดอะไรเนาะเนาะ แจงกะว่าจะเดินไปคุยไปนะคะทุกคน เดี๋ยวแจงนึกก่อน มันก็ เป็นหนองน้ำเนาะ ถ้าเป็นแถวบ้านเรานะคะถ้าเป็นแบบเนี้ย แถวอีสานนะคนเขาก็จะทำมาหากินนะคะหาปูหาปลาหาอะไรก็ว่าไปแต่ฝรั่งเขาไม่หานะคะ <laughs> เขาไม่หากินแบบบ้านเราเนาะเขาไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเดียวนะคะ แต่ก็มีคน ตกปลาอยู่นะเขาก็ไปตกตามแม่น้ำ ในช่วงที่ว่าฤดูกาลที่สามารถตกปลาได้นะคะทุกคน นอกนั้นก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ <laughs> น้อยคนนะที่จะ ที่จะหาเห็ดเหมือนแจง ก็คงจะมีอยู่แหละแต่ว่าน้อยคน <sighs> อันนี้คือแจงเดินกลับมานะคะ ไกลบ้านนะวันนี้แจงมาไกล มาไกลแล้วก็ดันใส่รองเท้าผิดคู่อีกค่ะทุกคนเป็นรองเท้าบูทหนักๆนะมันก็เดินยากเนาะ แจงเอ้ยเนี่ย บนที่สูงนี่มีบ้านอยู่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสามหลังนะคะ ที่เขาอยู่ใกล้ๆกันเนาะ จะมีหิมะไหม พยากรณ์ อากาศบอกว่าจะไม่มีหิมะนะคะ ในป่านี้ก็อย่างที่แจงเคยพูดหลายครั้งเนาะว่าเป็นป่าส่วนตัวนะคะมีพื้นที่เนี่ย ถ้าเป็นไร่นะทุกคน หมื่นกว่าไร่นะคะ หมื่นกว่าไร่แล้วก็ถ้าเป็นเอเคอร์นี่ประมาณ สี่พันสองร้อย เอเคอร์ค่ะ ดู สีทองสวยๆเนี่ย มีแต่น้ำ เห็ดอยู่ไหนหมดเนี่ย ที่เห็นนี่ก็เป็นเห็ดเกือกม้านะทุกคนไม่ใช่เห็ดหลินจือนะคะ เห็ดหลินจือคนละแบบนะ นี่ เห็ดเกือกม้าเต็มขอนเลย แข็งโป๊ก แข็งโป๊กเลย นี่นะคะ เขาก็เหมือนเกือกม้าจริงๆเลยเนี่ย นี่นะคะ ไอเห็ดที่แจงเจอที่สวนหย่อมในคลิปที่แจงทำ เมื่อประมาณ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ แจงไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดหลินจือไหมนะ ทุกคนไม่แน่ใจยอมรับว่าไม่แน่ใจ แต่ก็มีคอมเมนต์ มาเม้นบอกแจงว่าเป็นเห็ดหลินจือนะคะ แต่ส่วนตัวแจงแจงก็ไม่แน่ใจนะทุกคน เพราะว่าไม่ถนัดเรื่องเห็ดหลินจือเห็ดอะไร ยังไม่เคยหาความรู้เกี่ยวกับเห็ด ชนิดนี้นะคะ ก็เลยไม่กล้าตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะ ทุกคนดูสิ เห็ดเกือกม้า คลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรนะคะ ทุกคน พาชมธรรมชาติเฉยๆนะคะ ใครไม่ชอบสไตล์แบบนี้ก็ ออกได้เลยนะคะ สบายสบายค่ะ อุ้ย อยากไปตรงนั้น อยากไปเดินตรงนั้น <laughs> อยากลงไปเด้ อยากลงไปเผชิญภัยตรงนั้น ทุกคน นี่นะคะ อืม ไป ถ้าแจงหมุนกล้องไว้ขออภัยด้วยนะคะ นี่ ตรงนั้นก็จะมีแสงหน่อยนะข้างหน้า ไป เดี๋ยวแจงพาดูตรงนู้นนะคะ ทุกคนคะ ข้างหน้าแจงเนี่ยเป็นหนองน้ำนะคะ เป็นหนองน้ำที่ที่แจงเคยมานะคะ แต่มันจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ ตรงข้ามกันนะคะ ที่มันเป็นสวนหย่อม สวนหย่อมเล็กๆอะค่ะ แล้วก็หนองนี้จะมีกบนะคะ มีกบยักษ์อาศัยอยู่นะ วันนี้เนี่ย ไม่ได้ยินเสียงกบร้อง แต่ เห็นไหม อู เพื่อนๆมันเสียงอะไรอะเสียงไก่หรือว่าเสียง เสียงห่าน อู อันนี้ก็ เส้นทางเนี้ยเนี่ย แจงไม่เคยเดินนะทุกคน เห็นบ้านเขาไหม บ้านเขาอยู่บนนู้น เนินสูงๆ เนี่ย เส้นเนี้ยแจงไม่เคยเดิน แต่แจงเคยขับรถผ่านหลายครั้งแล้วนะคะ เนี่ย เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวแจง พามาเดิน ตะกี้นี้ก็มี ฝรั่งน้อยขับรถผ่าน ฝรั่งหนุ่ม ขับรถกระบะ นะคะ เสียงอีหยังเนาะ นี่นะคะ ไป เราไปตรงนู้นนะ นี่นะคะ บ้านเขาอยู่บนเนินสูงเลยนะคะ ให้ดูอีกรอบค่ะ ไปค่ะทุกคน ทุกคนสังเกตไหมเนี่ย ถนนลูกรังถนนดินแบบเนี้ย เวลาหน้า หน้าเนี้ยนะคะ หน้าฝนหน้าหนาวเนี่ย มันจะเป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ เวลาขับรถก็ต้องระวัง แต่เวลาหน้าสปริงหรือว่าหน้าร้อนเนี่ย ไม่มีหลุมมีบ่อน้อยมากที่จะมีแต่ว่าเป็นฝุ่นนะคะทุกคน เนี่ย อยู่ในป่าส่วนตัวนะทุกคนมันก็มีข้อดีข้อเสียนะคะ <laughs> เอาข้อเสียก่อนแล้วกัน ข้อเสียก็คือ ถ้าเรื่องเห็ดน่ะ แจงไม่สามารถไปเก็บได้ทุกที่นะทุกคน <laughs> เนี่ยแหละ มันทำให้สาวแจงรู้สึกว่า <laughs> แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ กินคนเดียวแหม แค่ป่าตัวเองก็เหลือเฟือแล้วค่ะทุกคน อืม ข้อดีมันก็มีหลายอย่างนะคะ มันมีความเป็นส่วนตัวเนาะ มันสงบค่ะทุกคน อืม มันก็ได้อยู่กับธรรมชาติได้สัมผัสกับสัตว์ป่านะคะ คนนอกก็ถ้าไม่แอบเข้ามาก็เข้ามาไม่ได้ละค่ะ มันก็มีข้อดีข้อเสีย นี่แจงชอบบ้านหลังนี้ เพราะอะไร เพราะว่าเขาทำเป็นที่โล่ง แล้วเขาไปสร้างบ้านอยู่ข้างใน แจงชอบค่ะ ฮัลโหล น้องนกนะคะ <laughs> อย่างเงี้ยหันไปได้เพราะว่าบ้านคนไม่ได้อยู่ใกล้ นี่ มันก็จะมีสองหลังอยู่ใกล้ๆกันนะคะ อ๋อ มันเป็นนกเป็นไก่ของหลังนู้นไม่ใช่หลังนี้ นี่นะคะ แบบเนี้ย เนี่ย มันไม่น่ากลัวหรอกค่ะ ถ้าเราเดินบ่อยๆ นี่ นี่นะคะ ชอบ เนี่ย บ้านเขาก็จะอยู่ลึกเข้าไปนู่น นี่ อีกหลังก็ อีกหลังก็อยู่ใกล้ค่ะ เห็นไหม เนี่ย เขาสร้างอยู่ใกล้ๆนั่นเอง ไปต่อค่ะ ทุกคนคะ แจงมาถึงตรงนี้แล้วนะ แจงจะเลี้ยวกลับบ้านแล้วค่ะ แจงให้ดูนี่ ตะกี้นี้แจงก็มาจากทางซ้ายมือนะคะ แดดมันจะเข้าเยอะไปเนี่ย แจงจะมีแจงจะไปนี่นะคะ เส้นทางกลับบ้าน ยังอีกไกล วันนี้แจงมาไกลนะคะ แล้วก็เส้นทางนี้ก็เป็นทางออกนะทุกคน ทางออกไปสู่ในเมืองนะคะ แล้วก็เป็นทางที่ไปบ้าน บ้านของช่างรับเหมานะทุกคน ช่างรับเหมาที่ทำบ้านให้แจงเขาก็อยู่ในป่านี้แหละค่ะ นี่นะ ป่านี้มีเส้นทางเข้าออกสี่ สี่เส้นทางนะคะ แต่ก่อนนี้จะมีห้า เขาปิด ตอนนี้เขาปิดเหลือแค่สี่เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้เป็นแผนที่นะ เห็นไหมไม่มีรถมาเนาะ รถผ่านหลายคันแล้วค่ะ นี่ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นยินดีต้อนรับสู่ เมกานา Forest Reserve นะคะแต่เป็นภาษาไทยเนาะ อันนี้ก็เป็นชื่อนะคะ ชื่อสถานที่ต่างๆ เหมือนกับซอยนั้นซอยนี้แหละค่ะทุกคนเห็นไหม อืม เนี่ย ของแจงอยู่ที่นี่ Willow Lake นะคะทุกคน ของแจงนะ ป่ะ นี่ตะกี้นี่แจงมาทางนั้น โอ้ มันจะย้อนแสงไหม นี่นะคะ ตรงเนี้ยเดินเดินชินเราไม่กลัวค่ะ แต่ไอ้ตรงที่ว่าสะพานน่ะ เป็นสะพานแล้วก็ธรรมชาติมีแม่น้ำ ไหลผ่านน่ะ ตรงนั้นน่ะ ยังไม่กล้าไปคนเดียวนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นป่าเห็ดมันปู แต่ไม่กล้าเข้าไปเพราะป่าคนอื่น มันไกลบ้านตัวเอง ทุกคน ซ้ายมือเห็นไหม อืม ซ้ายมือน่ะเป็นบ้าน อของเพื่อนบ้านนะคะ ที่ ปีที่แล้วเนาะ ช่วง ซัมเมอร์นะคะ พวกแจงมาปาร์ตี้มาเลี้ยงส่งเขานะคะ วันนี้เห็นมีรถ truck นะ รถบรรทุกนะคะ ก็ ไม่รู้ว่า เขา ย้ายออกไปแล้วหรือว่าเป็นคนใหม่กำลังจะเข้ามาอยู่นะคะทุกคน บ้านหลังเนี้ยเนี่ย ถ้าขายเนี่ย บอกเลยว่าไม่ต่ำกว่าสองล้านเหรียญนะคะ อืม เพราะว่า บ้านเขาอะ อลังการค่ะทุกคนเขาทำดีมาก ที่หกสิบไร่ คือข้างในบ้านเขานี่คือคฤหาสน์นะคะทุกคน เราเห็นนี่คือว้าวเลยอะ คนรวยค่ะทุกคน อืม แจงอยากจะหันกล้องไปให้ทุกคนเห็นชัดๆเด้ <laughs> แต่อย่างว่าแหละค่ะ เนี่ยมันมีรถบรรทุก จะเห็นเป็นรถบรรทุก แล้วก็มีรถยนต์ ก็ไม่รู้ว่าเป็นรถของเขาหรือว่าเจ้าของคนใหม่ มันก็หลายเดือนแล้วเนาะ เขานิสัยดีมากนะคะ ทั้ง อ่า ทั้งภรรยาแล้วก็สามีของเขาเนาะ เนี่ยค่ะ เล่าสู่กันฟังค่ะพี่น้อง เพื่อนบ้านดีๆก็ <laughs> แต่เขาอยู่นานแล้วนะคะทุกคน ยี่สิบกว่าปีแล้ว อยู่ที่นี่นะคะ เนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่า ภาษีมันแพง ดูบ้านเขานะคะ ยิ่งหลังใหญ่ ยิ่งสวย ยิ่งแพงนะคะ เขาก็ เลย จะย้ายไปอยู่ที่ที่มันภาษีถูกกว่านี้แล้วค่ะ ก็ ก็อยู่นานแล้วเนาะ เล่าสู่กันฟังนะคะทุกคน ถ้าจะเลี้ยวซ้ายก็เป็นสวนหย่อมค่ะสวนหย่อมที่แจงมาบ่อยๆเนาะ ทุกคนในซอยนั้นเนี่ย แจงยังไม่เคยเข้าไปเลยแจงไม่แน่ใจว่ามันเป็นถนนส่วนตัวไหมนะคะ อยากเข้าไป <laughs> แต่ไม่เคยดูสิดูน้องวัวนะคะจำได้ไหม น้องวัวที่แจงเคยมาส่อง นะคะ <laughs> แจงจะปิดคลิปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่มาเดินเป็นเพื่อนกันเนาะคลิปนี้ก็สบายๆค่ะ อยากจะเน้นการเดินการชมธรรมชาตินะคะให้ส่องน้องๆ พักผ่อนพักผ่อน นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะแจงก็ บรรลุ เป้าหมายในวันนี้แล้วนะคะดูสิ <laughs> น่ารักจังเลย นะคะ <laughs> ก็ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้ว เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดินเดินจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรล่ะคะแถวนี้นะคะทุกคน มันเดินบ่อยนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมทุกกำลังใจค่ะไปแล้วนะคะ พลังชีวิตกลับขึ้นมาอีกแล้ว